สอบถามร้อยเวรได้นะครับผมครับ
สอบถามแล้ว
ครับก็โอเคก็ไม่เป็นไรครับตรง
บ่มี
นี้ผมไม่ได้ให้บริการประชาชนยังไม่มานะครับ
ครับผม
ผมก็ไม่สะดวกเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยังไม่ได้ใบสั่งใบเหลืองอะไรนะครับ ผมก็ต้องนำใบเหลืองมาลงระบบ ถ้าเขาพร้อมเขาก็ไปจ่ายตรงไหนก็ได้นะครับใบขาวก็มีนี่ครับ
ไอ้ใบขาวเนี่ย
เดี๋ยวพี่ใบขาวนี่ไม่รู้แต่วันไหนนะครับ คุณก็
มีวันที่อยู่บ่แม่นบ่
ไม่ต้องไปไม่พี่ไม่ต้องไปถ่ายหรอกครับพี่ อยากถ่ายเรื่องอะไรครับ
มันเป็นหยังมันเป็นความลับอีหยังนะ ย่านหยังครับย่านหยังถามตรงๆย่านหยังคือสิไทยบ่ได้
มันไม่มีความลับอะไร ไม่กลัวอะไรพี่
ย่านหยังครับ
มาถ่ายเรื่องอะไรนี่ มาถ่ายผมเรื่องอะไรนี่ไม่ถ่ายผมเลย
ใบสั่ง ใบสั่ง
ใบสั่งจะไปถ่ายทำไมใบสั่ง
ใบสั่งพวกนี้
ไม่ใบสั่งเขาไม่ใบสั่งครับพี่
ใบสั่งแบบนี้เดี๋ยวฟังผมนิดนึงติล่ะ
มันไปฟังเรื่องอะไรครับ
ใบสั่งแบบนี้มีการชำระเงินแล้วแม่นบ่ครับ
ใบสั่งแบบนี้เรื่องอะไรครับ
พวกท่านมาเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยถามผมเนี่ย
มาทำหน้าที่ครับมาทำงาน
ครับทำตามหน้าที่
ครับผมครับ
แล้วท่านมานั่งอยู่นี่ท่านทำหน้าที่หยัง
หน้าที่ลงระบบนะครับ
ลงระบบแล้วใบสั่งคืออยู่นี่แล้วลงระบบ
ครับ ใบสั่งมันอยู่ตรงไหนมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่นะ
คือว่าให้ประชาชนเขาไปเสียค่าปรับ
ประชาชนอยู่ไหนครับพี่
ยึดใบสั่งเขาไว้แล้วเขาจะเอาหยังไปเสียค่าปรับ
โอ้โหมีแต่เล่มเหลืองนี่ครับเล่มเหลืองนี่เล่มขาวไม่รู้เขาจะวันไหนวันไหนนี่ครับ
วันไหนมันมีวันที่อยู่ครับ
นี่นะ แล้วพี่จะมาดูทำไมมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่
เอา หลักฐานย่านหยัง
เอาโอ้
ย่านหยัง
เอา เดี๋ยว พี่น้องครับ
มันต้องไปเสียงครับเอาออกมาเมืองมาเปิดเผย